สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Book to Go จะมาอัปเดตชีวิตนะคะ ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ดินแดนกังหันลมค่ะ หลังจากที่ได้ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ห้าเดือนเต็มแล้วค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลง การใช้ชีวิตที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรม การอยู่การกิน แล้วก็สภาพอากาศ ก็อันดับแรกเลยที่ Book to Go ต้องเรียนรู้ก็คือการทำกับข้าวกินเองค่ะ <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ สะดวกสบายในการหาอาหารการกินมากเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าหิวสามารถกินได้เลย แต่ว่าถ้าเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ทุกอย่างจะมีเวลาเปิดและปิดนะคะ เราก็ไปห้างแล้วก็ซื้ออาหารมาทำทานเอง เพราะว่าการทำอาหารทานเองที่นี่จะประหยัดมาก ถ้าเราไปทานอาหารที่ร้านเหมือนที่กรุงเทพนะคะ ที่นี่แพงมากๆเลยค่ะ คือเราต้องประหยัดนะคะ เราต้องทำอาหารทานเองจะประหยัดมากกว่า และอีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือเราจะต้องฝึกใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ เพราะว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ห้องน้ำจะไม่มีสายฉีดนะคะ มันจะไม่เหมือนที่ประเทศไทยว่ามีสายฉีดใช่ไหมคะ ที่นี่คือสิ่งที่ยากสำหรับ Book to Go ก็คือการฝึกใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ เราต้องใช้กระดาษทิชชู่แล้ว และก็ฝึกใช้กระดาษทิชชู่เปียกค่ะ เพื่อจะทำความสะอาดหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำอะค่ะ อันนี้ก็ฝึกอยู่นานหลายเดือนเหมือนกันนะคะ กว่าเราจะชินแล้วก็ใช้ให้เก่งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้ให้ไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดแล้วก็ขำดีนะคะเนี่ย เพราะว่าบ้านเรามีสายฉีดนะคะ จากการปรับตัวที่ผ่านมา ห้า เดือนก็เราก็สามารถใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งก็คือการเรียนภาษาดัตช์นี่นะคะ ยากมากๆเลย ถึงแม้ว่าคนที่นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร แต่ทุกคนที่นี่ก็ยังใช้ภาษาดัตช์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราอยากจะหางานทำที่นี่ให้ง่ายขึ้น แล้วก็หางานทำที่ เอ่อ เหมาะกับเรา เราต้องเก่งทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ที่สำคัญต้องเก่งภาษาดัตช์ด้วยค่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ จะอัปเดตชีวิตในประเทศเนเธอร์แลนด์ ดินแดนกังหันลม ให้ทุกคนได้ฟังให้ติดตามกันอีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ